ไปเที่ยวต่างประเทศทีไรไหนจะต้องเสียเวลาแลกเงิน เสี่ยงเงินหาย เที่ยวจบมีแต่เศษเหรียญอีก ปัญหาพวกนี้แก้ยังไงได้บ้าง คลิปนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ เข้าช่วงสิ้นปีแล้วนะคะ แต่ว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยก็น่าจะ plan ไปเที่ยวเหมือนกันเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกัน หรือว่าใครที่ถือเงินสดไปเที่ยวต่างประเทศอะแต่ว่าน่าจะเจอปัญหาคล้าย ๆ กันก็คืออย่างแรกเลย พอเราต้องไปเที่ยวเนาะเราอาจจะแลกเงินเผื่อไว้อะแลกเงินเยอะ ๆ ก็ต้องกลัวเงินหายอีก ไปจ่ายเงิน บางทีเนี่ยได้เป็นเหรียญกลับมาถือเหรียญแลกคืนก็ไม่ได้ เราต้องคอยมานั่งจด อาจจะพิมพ์ในแอปมือถือจดว่าเอ้ยฉันจ่ายอะไรไปโหมันเยอะแยะมากเลยแต่ว่าปัญหาของเรื่องการแลกเงินที่หลาย ๆ คนน่าจะกังวลกันนะคะ ก็คือเวลาที่เราแลกเงินเนี่ยเราก็จะต้องถือเป็นเงินสดของประเทศนั้น ๆ ใช่ไหมไม่มีเวลาไปแลกเงิน หรือว่าถ้าไปบางสาขานะ คนนี่คือต่อแถวแบบยาวมากเลย ไปไปมามาต้องกะเวลาเผื่อเวลาเยอะขึ้นมาอีก แล้วเวลาที่เราไปแลกตามร้านแลกเงินเนี่ยเราก็ต้อง plan ก่อนเนาะว่าเราจะใช้เงินตั้ง budget ของทริปนี้เราจะแลกเงินไปสักเท่าไหร่ดี บางทีแลกไปขาดขาดเกินเกินมั่งใช้จ่ายไปได้ทอนมาเป็นเหรียญอีก เหรียญพวกนี้แลกคืนกลับไปไม่ได้นะคะ เปลี่ยนละกันไม่แลกแต่ว่าไปใช้เป็นบัตรเดบิต หรือว่าบัตรเครดิตเนี่ยแตะจ่ายรูดจ่ายที่ต่างประเทศไปเลย แต่รู้ไหมคะว่าปกติแล้วเนาะบัตรพวกนี้เนี่ยก็จะคิดเรทเงินที่แพงขึ้นมาอีก เราก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินอีกนะอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอจ๋าไม่อยากจะกังวลเรื่องการแลกเงินหรือว่าค่าธรรมเนียมตรงนี้เนี่ยจ๋าก็เลยหันไปใช้บัตรตัว Travel Card ค่ะ ที่เราสามารถแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินต่างประเทศ แล้วก็ใช้รูดจ่ายแตะจ่าย หรือแม้แต่กระทั่งกดเงินที่ตู้ที่ต่างประเทศได้เลย อย่างอันนี้เลย Youtrip บัตรนี้เนี่ยไม่ใช่บัตรเดบิต แล้วก็ไม่ใช่บัตรเครดิต แต่ว่าเป็น Multi Currency Wallet ค่ะเป็นเหมือนกระเป๋าเงินดิจิทัลที่รองรับหลายสกุลเงินค่ะ ที่มีบัตรไว้ให้เราสามารถรูดแตะจ่ายได้เวลาไปซื้อของนะคะ และที่สำคัญบัตรนี้เนี่ยเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราไปใช้ที่ต่างประเทศด้วย แล้วก็บัตรนี้นะคะ เราสามารถใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศเนี่ยได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สกุลเงิน แล้วก็สามารถแลกเงินล่วงหน้าเนี่ยเก็บไว้ได้ถึง สิบ สกุลเงินค่ะ
จากที่ดูในตลาดตอนนี้ Youtrip เรทดีที่สุดเลยค่ะ
เพราะสายเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเวลาที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยเราก็จะต้องดูก่อนว่าเฮ้ยเรทเงินช่วงไหนถ้าเราแลกแล้วมันจะคุ้มนะ ยิ่งถ้าใครจะไปญี่ปุ่นปลายปีนี้เนี่ยอาจจะกังวลเนาะว่าวิ่งปลายปีญี่ปุ่นดูแบบเป็น destination ที่หลายๆคนอยากจะไปกันค่าเงินมันจะเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่านะ ถ้าเรารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรทเงินญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ยดีเว้ยเราแลกเก็บไว้ดีกว่า แบบนี้เราก็สามารถแลกเก็บไว้ได้ในแอปของ Youtrip ได้เลยค่ะ และถ้าเป็นบัตรแบบนี้เนี่ยเราแลกขาดไปหรือว่าเราลืมแลกเนี่ยมันสามารถใช้บัตรได้อยู่หรือเปล่า บัตรนี้นะคะเขามีตัว Smart Exchange อยู่ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องแลกเงินเตรียมไว้ก็ได้นะ แต่ว่าบัตรนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเงินบาทของเราเนี่ยให้ไปเป็นสกุลเงินที่เราต้องแตะจ่ายตามเรทเงินในตอนนั้นทันทีเลยค่ะ และตัว Youtrip นะคะเขามีแอปพลิเคชันด้วยที่เราใช้คู่กันเลยทั้งบัตรแล้วก็ตัวแอปพลิเคชัน ถ้าใครที่สนใจอยากจะใช้บัตร Youtrip เหมือนจ๋าเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันเลยนะคะ แค่เรากรอกข้อมูลในแอปพลิเคชันนะคะ รอประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันเดี๋ยวบัตรก็มาส่งแล้ว แต่ต้องมีบัญชีของกสิกรแล้วก็แอป K Plus ก่อนนะคะพอเราต้องการจะแลกเงินเป็นเงินต่างประเทศนะคะ ก็สามารถทำได้ผ่านในแอปเลยไม่ยาก แต่ว่าเราจะต้องเติมเงินเข้ามาใน wallet ของใน Youtrip ก่อนนะคะทำตามนี้นะคะก็คือเข้าหน้าแอปพลิเคชันแล้วก็กดคำว่าเติมเงิน แล้วเราก็กรอกไปเลยว่าเราเนี่ยจะเติมเงินไทยบาทเข้ามาใน wallet เท่าไหร่ อย่างจ๋าทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะสัก หนึ่งร้อย แล้วเราก็กดว่าเติมเงินด้วย K Plus นะคะ พอกดไปเนี่ยเขาก็จะลิงก์ไปที่แอปตัว K Plus ของกสิกรอ่าใส่รหัสให้เรียบร้อย แล้วก็เหมือนทำเหมือนโอนเงินปกติเลยค่ะ กดต่อไปมันก็จะเอาเงิน หนึ่งร้อย ที่เราเลือกไว้เนี่ยใส่เข้ามาใน wallet ให้ นี่ กลับเข้าไปสู่หน้า Youtrip อ่าเราจะเห็นแล้วนะคะว่าเงินไทยบาทของเราเนี่ยเพิ่มเข้ามาตามที่เราเลือกแล้ว หลังจากนี้เราก็จะทำการแลกเงิน เราก็กดตรงแลกเงินได้เลยนะคะจ๋าจะไปญี่ปุ่นเนาะ เราก็เลื่อนหาตรงนี้อ่าให้เป็นคำว่า เจ พี วาย แล้วก็กดต่อไป เขาก็จะบอกให้เรากรอก เราต้องการจะแลกเงินไทยบาทเนี่ยกี่บาท อย่างจ๋ามีอยู่หนึ่งร้อยอยากแลกหมดเลยอ่ะหนึ่งร้อยบาท เขาจะบอกเลยว่าเราจะได้กี่เยน เลื่อนแท็บเพื่อแลกเงินเลยค่ะ แค่นี้เองให้ดูแลกเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เราก็มีเงินเยนอยู่ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสี่ เยนแล้ว โชว์ในหน้าแอปพลิเคชันให้ดูแบบเรียลไทม์เลยนะคะ และพอมันมีแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ มันก็จะดีมากๆ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถดู status ดูรายละเอียดการใช้งานได้แบบเรียลไทม์เลย เนี่ยอย่างจะไปสิงคโปร์มาใช้จ่ายอะไรไปก็ดูจากตรงนี้ได้นะคะ รวมไปถึงว่าเราเติมเงินไปไหมหรือว่าแลกเงินเนี่ยก็ดูได้จากตรงนี้เหมือนกัน แบบนี้มันก็จะดีถ้าใครที่เป็นคุณรายละเอียดแบบจ๋าหรือว่าไม่อยากจะต้องคอยมานั่งคิดว่าวันนี้เราจ่ายอะไรไปบ้างนะต้องมาคอยจดหรอหรือว่านึกไม่ออกเลย เข้ามาดูในแอปพลิเคชันนะคะ เลื่อนดูเนี่ยเขาบอกหมดเลยว่าจ่ายไปตอนไหนจ่ายไปกี่บาทเป็นค่าใช้จ่ายอะไรค่ะรวมถึงใครที่ทำบัตรหายนะคะ ไปอยู่ต่างประเทศวิกังวลทำยังไงดี เราสามารถเลือกมาที่ตรงคำว่าบัตรนะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกล็อกบัตรได้ เราล็อกบัตรก็คือเหมือนเป็นการระงับบัตรแบบนี้จะได้ไม่ต้องกังวลค่ะ แล้วบัตรประเภทนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยจะว่าสายเที่ยวโหเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวเนาะ ก็จะได้ไม่ต้องพกเงินสดไป ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหายหรือเปล่า หรือว่าเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องพกเงินกลับมาไทยด้วยไหมแลกกลับเป็นเงินบาทก็ไม่ได้อีก สายที่สองค่ะคือสายคุ้ม วางแผนไปเลยว่าจะใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็รู้แล้วนะว่าถ้าจะไปเที่ยวเนี่ยเราอยากจะแลกเงินด้วยเรทเท่าไหร่ดี พอเจอเรทที่ถูกใจก็แลกเงินเก็บไว้ได้เลย รวมถึงไม่ต้องกังวลเรื่องค่าธรรมเนียมเวลาที่เราใช้จ่ายที่ต่างประเทศด้วยค่ะ แล้วก็สายที่สามนะคะ สาย productivity ชอบจดบันทึกรายรับรายจ่าย หรือว่าเป็นเหรัญญิกของกลุ่มอย่างเงี้ยจ่ายเงินไปก่อน หรือว่าออกแทนเพื่อนไปก่อนเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งจดเอง ดูในแอปดูรายละเอียดต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็บัตรนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็น multi currency wallet เท่านั้นนะ แต่ยังมี benefits อีกเยอะมาก ๆ เลย อย่างเดือนนี้เองเนี่ยเป็นเดือนที่บัตร Youtrip นะคะ ครบรอบ สาม ปี เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมอบ cashback ให้กับทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เลย
จุดเด่นของ Youtrip นี่เลยก็คือเป็นเจ้าแรกเลยนะคะที่ให้ cashback กลับมา
รวมไปถึงปีนี้เนี่ย Youtrip มีโปรโมชั่นเยอะมาก ๆ นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของ Youtrip เลย อย่างเช่นฟีเจอร์ Youtrip Perks นะคะ ที่เราจะได้ส่วนลดจาก partner ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการท่องเที่ยวหรือว่าไลฟ์สไตล์เกือบ ยี่สิบ แบรนด์อ่ะอย่างใครไปจองที่พักกับ Agoda หรือว่าไปซื้อบัตรเข้าพิพิธภัณฑ์เข้าสวนสนุกกับ Klook ไปช้อปปิ้งกับ Sephora เนี่ยก็ใช้บัตรนี้ได้ รวมไปถึงบัตรนี้เนี่ยเขามีสัญลักษณ์นี้ค่ะ Mastercard เราก็สามารถไปรับสิทธิพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นตามร้านอาหารหรือว่าที่ช้อปปิ้งต่างๆ ที่เขามีสัญลักษณ์ Mastercard อยู่ ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ใน Mastercard Price Rate เลยค่ะ เล่ามาถึงตรงนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะมีข้อสงสัยเนาะอย่างข้อแรกก็คือบัตรนี้เนี่ยทำไว้สามารถใช้ในไทยได้ไหมคำตอบก็คือใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรูดจ่ายทำได้หมดเลยคำถามถัดมาก็คือแล้วเราสามารถเอาไปผูกกับแอปต่างๆ ได้ไหมอย่างเช่นแอป Delivery อย่างเงี้ย Grab เนี่ยผูกได้ไหมผูกได้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนบัตรปกติเลย และถ้าจะใช้บริการขนส่งอย่างเช่นรถไฟฟ้าเนี่ยเราอยากจะแตะจ่ายเวลาเห็นสัญลักษณ์ Mastercard เหมือนที่ไทยทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะคะ เห็นสัญลักษณ์ Mastercard ก็แตะจ่ายได้เลยทั้งไทยและก็ต่างประเทศค่ะ อีกคำถามหนึ่งก็คือ แล้วถ้ายังไม่ถึงเวลาไปต่างประเทศอะแต่อยากได้บัตรนี้แล้วเนี่ยสมัครแล้วมันมีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะคะ สมัครตอนนี้เนี่ยฟรีค่าแรกเข้าอยู่ แล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมตลอดอายุบัตรเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจบัตรนี้นะคะจะฝากไว้นิดนึงว่าเราเนี่ยยังจำเป็นจะต้องเติมเงินเข้ามาใน wallet ของบัตร Youtrip นะ ไม่ใช่ว่าแตะจ่ายปุ๊บแล้วเงินมันจะไปตัดจาก K Plus เลยนะคะ ยังต้องโอนเงินเข้ามาใน wallet ก่อน แล้วค่อยแลกเปลี่ยนเป็นเงินสกุลต่างประเทศ หรือว่าจะไปแตะจ่ายเพื่อใช้เป็น Smart Exchange ก็ได้ อย่างถัดมาก็คือใครที่เป็นนักท่องเที่ยวสาย local ไปตามพื้นที่ต่างๆ บางที่บางร้านค้าเนี่ยเขาก็รับแต่เงินสดเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูนะคะว่าไปบางร้านไปบางพื้นที่เนี่ยเราก็ยังต้องพกเงินสดอยู่ค่ะ และสำหรับการกดเงินที่ตู้ต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องดูนะว่ามีสัญลักษณ์ Mastercard หรือเปล่า ถ้ามีก็สามารถกดได้เลยค่ะ สมัครตอนนี้ถึงสิ้นปีนี้เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมกดตู้ด้วย แล้วก็แอป Youtrip อันนี้นะคะ เรายังสามารถใช้ได้แค่การแลกเปลี่ยนเงินควบคุมตัวบัตร แต่ว่าไม่สามารถใช้ในการสแกนจ่ายได้ผ่านตัวแอปเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยในอนาคตเขาอาจจะพัฒนาให้แอปอันนี้มันครบจบในแอปเดียวเลยก็ได้สำหรับตัวจ๋าสายเที่ยวสายใช้บัตร Travel Card เนี่ยก็แอบลุ้นเหมือนกันว่าต่อไปอนาคตในการทำธุรกรรมการเงินเนี่ยมันอาจจะทำได้ดียิ่งกว่านี้ไปอีก ตอนนี้มันดีแล้วแหละ แต่เราก็ไม่รู้เนาะอนาคตไม่มีแบบขีดจำกัดอะไรเลยใช้ได้หมดทุกอย่างเราก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ที่เล่ามาทั้งหมดนะคะสำหรับตัวจ๋าที่เป็นสายเที่ยวเนี่ยรู้สึกเลยว่าพอเราใช้บัตรใบนี้ในการเที่ยวเนี่ยเราลดความกังวลไปได้เยอะมากเลย เที่ยวได้สนุกมากขึ้น สะดวกสบายในการรูดแตะจ่ายต่างๆ แถมบัตร Youtrip นะคะ ก็ได้เรทที่ดีกว่ามากๆเลย ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Youtrip เลยนะ แล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ